Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ฮะ
ฮัลโหล ครับผม
ตามมานี่ ตาเอ เส้นอุด้งเส้นอุด้งอุด้ง นั่นไงเส้นยาวๆ เจ้ากินกี่กระตือกันวะ โอ้ยน่าทำเนาะ ทำสไตล์เดียวกันแบบเมืองนอกเลย
ไป
แต่เลือกน้ำเอา
อ๋อ
นะ ไป ผัดชีส
เออ แต่เขายืนเข้าแถวเลย
เขาคิ้วเด้ ตาจะเอาหอมบ่นะ
แล้ว บอแต่เพชรชื่อชาติไทยก่อน
เอาเลย
ไม่เอาเลยนะแต่ไปกินอะไรเรา
ได้อะไรกันบ้างคะ เลยผักกัน
เขาเรียกผักอะไรอ่ะ
เอาตีนหมีไง
อืม
ประกาศตีนหมี อันนี้ขึ้นช่ายผักบุ้ง เนี่ยกินเนี่ย
อืม
เอาแก้วเส้นนี้ผักน้ำเลยเด้อแก้วเส้นคัง นี่นี่ผักแก้วเส้นนี้ เดี๋ยวจะไปเอาน้ำสักหน่อย เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำ ตะเอ ไอติมมันแข็งเลยเนาะ
นิ่มนิ่มอยู่
นิ่มแล้วอ่ะอ๋อ โอเคครับ อันนี้เขาเรียกอะไรจ๊ะ
แพนเค้ก
แพนเค้กทำเอง ใส่เนยเยอะๆใช่ไหมอันนั้นอะไรเบคอนเอาเนยสด แพนเค้กก็ทำเอง น้ำจิ้มแล้วก็มีน้ำ เราจะกินน้ำ จะกินน้ำเก๊กฮวย น้ำพันน้ำโซดา ดูฮาวา เราเอา ชามะนาวนิดนึง น้ำจิ้มกวางตุ้ง แล้วก็
แบ่งสองหม้อหม้อหนึ่ง
อ่า ตอนนี้กำลังเขาเรียกอะไรนะ
เนื้อชีส
เออ ตอนนี้กำลังเกี่ยงกันกินแล้วครับตอนแรกก็ตะกะตะกามห่วงออเดอร์ฉันออเดอร์เธอ สุดท้าย
ก็ขายตาตาบอก
เป็นไงคะหม้อนี้ อร่อยไหมคะคุณมาม เว้ยเว้ยเว้ยแซ่บลูก
นั่งเครื่องมาเลย
นั่งเครื่องมาด่วน
ว้า ไม่มีเหรอที่ตัง
อืม
ถึงว่าเด็กๆอยากกิน
อันนี้มันแสบเลยเหรอวะ
นี่โดยเฉพาะหอมเนี่ยเราชอบกินสดๆ และแล้วผมเราก็เลอะน้ำจิ้ม <laughs> และแล้วน้ำจิ้มก็เลอะผมเรา Happy birthday to พี่แวก เลี้ยงง่ายเว้ยวันลูกชิ้นหมึก โอเค
อ้าว
ลูกชิ้นหมึก ใส่น้ำดำ หอย หอยแมงภู่ปุ๊ ย่าอยู่อีกย่าอยู่ผู้ชายพูดพูดไปมาทานอาหารกัน นะคะ ดีถึงลงมา เดินนะคะ สันนอกหมูอ่ะ
ของค่อย
ครูดูจ้ะ เดี๋ยวค่อยสั่งใหม่นะ
กินรวม
โรบุต วากิว โอ้ อะไรเนี่ย น้ำจิ้มอะไรนะ ภาษาจีนภาษาจีน
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง ลวกลวกวากิวก่อนนะ วากิวกับ เขาเรียกน้ำอะไรนะ
น้ำดำ
ไม่เนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยอะไรนะ พอนสึ วากิวจิ้มพอนสึ แล้วก่อน ไปเพื่อนหน่อย กุโรบุตะ เนื้อ วากิว น้ำจิ้มพอนสึ อร่อยไหมครับ โอ้ยสี่คนตาตาแสงสว่าง วันนี้นายหัวเลี้ยงนะคะ
ตาต้าแสงสว่างกับที่นี้นะคะ
และแล้วบ้านโน้นเขากินกัน บ้านโน้นเขากินกันนอกนอกแนกแนกเรามาคนละโต๊ะ เนี่ยครอบครัวพี่แวกเขาอยู่ตรงโน้น
เกี่ยวกัน
คนละโต๊ะของไผ่ของมัน
เอออันนี้หม้อพิต้าอะไรมั่งนะ
ต้มยำกับชาอะไรนะชาบู
เอ่อต้มยำกับน้ำดำ
ดำ น้ำดำอะไรเออ
ของป๋าอะไรนะ
น้ำดำตาเสือดาว
เป่าฮื้อ เนื้อเป่าฮื้อ
น้ำซุปเป่าฮื้อกับน้ำดำเหรอ
น้ำดำ
อันนี้น้ำดำกับ
ของน้อง
ชาบู อันนี้เด็ดสุดเลยต้มยำกับชาบูไหม
น้ำดำ
อ่าต้มยำกับน้ำดำ เฮ้ยขโมยเนื้อฉันสั่งอีกเลยเปิดเปิดนี่สั่งอีกเลย โอ้โห เติมน้ำซุปเติมน้ำซุปอีกรอบแล้วใช่ไหม โอ้โห
กินคุ้มคนเดียว
ฮะ
เอา
เนื้อนี่นับกระบะไม่ได้ละ อันนั้นอะไรอีกลูกเนื้อไหม
เนื้อปลาที่คุณสั่งเมื่อกี้
เนื้อปลาปล่อยปลากินเด้อปล่อยกินเนื้อ
ใช่คุณสั่งเมื่อกี้เนื้อปลา
เนื้อพายใช่ไหม
เนื้อใบพาย
เนื้อใบพาย
นี่คือ
อันนั้นคอนโดป๋า น้องจ๋าเอานี้ออกกันถึงจะวางได้ เดี๋ยวให้น้องเขาหยิบเองเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
จ้าโทษนะจ๊ะ
อันนี้เนื้อใบพาย อันนี้วากิวไหมหรือเสือ
อืม
อันนั้นเลย
อุโรบุตะสันคอบิ๊กเบิ้มที่สั่งเมื่อกี้
คืออุโรบุตะ
เนี่ยอ๋อบิ๊กเบิ้มมันให้มาสี่ถาดอ่ะ
จริงเหรอ
ก็เท่ากับเป็นถาดหนึ่งไง
ในรูปมันเป็นจานไง
เอาตาต้าไปไหนล่ะคะ
โน่นน่ะ
ก็หิวเหมือนกันไปหากินน้ำกันเด้อ
ย้อนตูดเลยล่ะ
นึกถึงหน้ามึงเลยกู
ในหัวใจดีด้วยนะ ใช่ไหมนะหัว
อาตมาโคลาโก
ในหัว ของยังไม่ทันส่งนะ ยังค้าง ออเดอร์อยู่นะ
เมาน้ำนะ แม่มันยัง
แม่ไม่ไหวละ
มันยัง
โอ้
คุณมาม คุณมาม ไม่แงะมาทางนี้หน่อยแล้ว <laughs> สุดท้ายต่างคนต่างก็กินไม่ไหว <laughs> หมักหม้อหมักหม้อ
ต้องกินให้ครบหก
อายูอิ แปนเอิดเติด
มีแพนเค้กอีกอันหนึ่งนะ
โอเค
ของเธอนั่นแหละ
ไม่เอาเราจะยกเลิกแล้ว
เอาใครไปทำแพนเค้กอ่ะ
ว่าเกี่ยว
ลุงยุทธฝีมือวอดก้าทำแพนเค้กนะ อาเล่อาเล่
เขียนเลย
ย่าน้อยฝีมือวอดก้าทำแพนเค้กนะ แซ่บ แซ่บจนหลงไหล ไหลลง before and after กงแซ่บปะ เจ้ามือคือสิแซ่บเนาะ แซ่บจนเลียถ้วยเลียบวง
อืม อร่อยจริง
มันขึ้นจมูก
อร่อยนะ
เพิ่งรู้อันไหนเป่าฮื้ออันไหนไม่เป่าฮื้อ
รู้เลยอ่ะ
พอได้แตงโมแล้ววากิว เมื่อกี้วอดก้าทำใช่ไหม อันนี้วากิวทำ แพนเค้กของวากิวเอาไปคืนแล้วครับ ขอบคุณ เอาเลยโอเค เอาของร้านเอาวางตรงนั้นหน่อย
ไม่ไม่รู้มันลืมอะไร
มัน
พยากรณ์
ลืมโทรศัพท์เปล่า
ไม่รู้ลืมอะไร
ตกลังไหนเลย
ตรงเอาไหมนะ เอาปะอะไรมันเป็นอะไรไหม มันกรอบนอกนุ่มใน
พอแล้วค่ะ ยาอยู่เย็นนี่อะไร
เจลเล่เจลอะไรนะเจ
เยลลี่
เยลลี่น้ำผึ้ง
เยลลี่น้ำผึ้งโอ้นี่มันสองอันอ่ะ
แมนให้น้ำมันหนึ่ง
อ๋อ เจอหมักแตงหน่อยไหม ตุ่มตุ้ม ตุ่มตุ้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 ม
เอาแบบกรอบๆแบบแบบบางๆได้ไหม เออ
แพนเค้กเหรอลูก
ครับ
แสบได้ แป้งมันแสบ
มันไม่มันไม่กรอบ
อืม บากิวจะไปทำอีก เอาไหมเอาไหม อ่า before and after ก็มาจริงๆ ตุ้ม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  bye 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 ตั้งมือไว้
อันไหน